สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอันก็จะพาทุกคนมาทำเค้กอะไรนะพี่นิด เค้กแบล็คพิงค์ น้องๆน้องๆบอกว่าเป็นเค้กว่าแบล็คพิงค์คือตัวเนื้อเค้กอะค่ะ จะเป็นสีดำ แล้วก็ราดหน้าด้วยตัวแบบชมพู น้องๆเขาก็เลยเรียกว่าแบล็คพิงค์นะคะ ไปดูกันไหมว่าวิธีการทำเขาทำกันยังไงบ้าง แต่อันคิดว่าไม่ยากนะ มันง่ายอยู่นะ ไปไปทำกันค่ะ วัตถุดิบก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวอันนะจะให้น้องๆทีมงานเขาพิมพ์ไว้ให้นะคะ แล้วทีนี้เรามาดูขั้นตอนการทำดีกว่าว่าเขาทำกันยังไงบ้าง อันดับที่หนึ่ง ทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยได้ไหมคะว่าเค้กแบล็คพิงค์อันดับที่หนึ่งนะคะ เราก็จะเทไข่ลงไป พี่นิดไข่สดมาก เอามาจากฟาร์มหลังบ้านหรือเปล่า เราใส่ไข่ไก่ลงไป แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราจะใส่น้ำตาลลงไป ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลย เราอะค่ะต้องตีให้เปลี่ยนสีเลยนะ การทำเค้ก เคยเคยสงสัยไหม ว่าทำไมเค้กถึงคาว ทำไมเค้กมันคาวไข่จัง เพราะว่าทุกคนลืมขั้นตอนนี้ไง ขั้นตอนนี้คือถ้าเราไม่อยากให้เค้กของเราคาวนะ เราต้องตีให้ไข่กับน้ำตาลเนี่ยค่ะ ให้เปลี่ยนสีเลยนะ ไปพร้อมยัง ไปเลย เราต้องตีไปเรื่อยๆ จนส่วนผสมเปลี่ยนสีแบบนี้นะ ถ้าเป็นแบบนี้คือได้นะคะ มันจะมีความฟู แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีอ่อนๆนะ ทุกคนทำได้ไหม ต้องถามก่อนว่าขั้นตอนนี้ทำได้หรือเปล่า ถ้าทำได้พิมพ์มาว่าทำได้หน่อยได้ไหมคะ อันจะได้ไปหัวข้อถัดไปดีไหมดีไหม พอเราได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราใส่แป้งเค้กลงไปค่ะทุกคนค่ะ แป้งเค้กเทลงไป ตามด้วยผงโกโก้ ตามด้วยเบกกิ้งโซดา ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าทำไมเบกกิ้งโซดาเนี่ยเขาเอามาทำขนม เบกกิ้งโซดาค่ะมันมีส่วนจำเป็นที่ต้องใช้กับเค้กที่เป็นเค้กช็อกโกแลต เพราะว่ามันจะทำให้สีของช็อกโกแลตสีของโกโก้อะค่ะมันเข้มขึ้น เราก็เลยจำ จำเป็นต้องใช้ผงเบกกิ้งโซดาเนี่ยค่ะในการทำเค้กอะไรก็ตามที่มันมีทำให้เค้กเป็นสีดำหรือชาเขียวอะไรประมาณนี้นะ ทุกคนหายข้องใจแล้วใช่ไหม พอเราได้แบบนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ตีต่อนะคะ speed เบอร์หนึ่งค่ะ พี่นิดสีเครื่องสวยเนาะ แล้วเราจะค่อยๆเทนมลงไป แล้วหลังจากนั้น เราก็จะใส่เนยละลายลงไป นี่ เพียงแค่นี้นะคะ ปิดก่อน เพียงแค่นี้เค้กของเราง่ายมากๆเลย แล้วอันจะตีต่อเรื่อยๆแป๊บหนึ่งจนกว่ามันจะเข้ากันได้ดีนะคะ ถ้าเราตีแบบนี้นะคะ ถือว่าได้แล้วนะคะ มันจะเป็นรอยตะกร้อเล็กๆ เป็นริ้วเล็กๆนะคะ แบบนี้ได้แล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาเครื่องออก ซึ่งเครื่องตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องที่สามารถที่จะแยกส่วนได้เหมือน Transformer เลยอะ เอ๊ะ ไม่ทราบว่าทุกคนทำได้หรือเปล่านะ นี่จะเป็นแบบนี้เลย พอเราเอาออกมาจากไอ้เครื่องนะคะ เราก็อาจจะปาดโถผสมเล็กน้อย แล้วเราจะใช้พิมพ์ขันข้าวนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะได้ประมาณ ห้า ถ้วย ก่อนที่เราจะใส่เนื้อเค้กลงไป เราทามาการีนเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันติดพิมพ์นะ เอ๊ะ ทุกคนทำได้หรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกันน่ะ จะทำได้หรือเปล่า อ่ะ เทแล้วนะ ว้าว แค่นี้ก่อนเนาะ โอเค พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็ไอเปิดเตาเลย เราจะใช้เวลาการอบนะคะทุกคน สิบห้า นาที เดี๋ยวอันนะคะ เอาไอเค้กใส่เตาก่อนนะ เราจะอบไฟบนไฟล่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อบราวๆประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ วันนี้อันก็ใช้เตาอบของ Bake With Aun หนึ่งร้อย ลิตรสีฟ้า น่ารักสุดๆไปเลย เราจะใช้ไวท์ช็อกโกแลตนะคะ เทลงไป ส่วนผสมไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวอันทิ้งไว้ให้ที่โพสต์เลย แล้วเราก็เปิดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเราจะใช้ไฟประมาณกลางๆนะคะ เขาเรียกวิธีการนี้ว่าอะไร ใครรู้ ใครรู้บ้าง ใครรู้พิมพ์มา ใครรู้พิมพ์มา เขาเรียกว่าการตุ๋นนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นตรงนี้เราก็ต้มน้ำใช่ไหม แล้วก็เอากระมังใบใหญ่ใบหนึ่งวางไว้ แล้วเราอะค่ะ ก็เอาไว้ช็อกโกแลตลงไป จนมันละลาย เราก็จะใช้ไม้พายคนได้นะคะ เราจะใช้ไว้ช็อกโกแลต แล้วก็ตามด้วย อันนี้นมสตรอเบอรี่ใช่ไหมพี่นิด
ใช่ค่ะ
โอ้โห สวยมางามมากพี่นิด น่ากินสุดๆไปเลย หลังจากนั้นเราสามารถใช้คนได้นะคะ ตั้งพักไว้ จนกว่ามันจะละลาย ระหว่างนี้อันก็จะใช้ถาดตัวนี้นะคะ เอาเค้กลงไป ว้าว พี่นิดขอถาดอีกมีถาดอีกไหม ขอถาดนะคะ เราจะใส่เค้กตัวนี้ลงไปในกล่องแบบนี้เพิ่มความมูลค่าและความสวยงามนะคะ ทุกคนคิดว่าทำได้ไหมคะ มันไม่ยากเนาะ ทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ อันเชื่ออย่างนั้นนะ อันเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอน ทุกคนคะ เราทำเสร็จปุ๊บแล้วใช่ไหม เราก็ละลายจนแบบนี้เลยนะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาใส่สี วันนี้นะคะ อันจะใส่สีชมพู อุ้ย ใส่เยอะเกินไป เอ้ยแต่มันก็พอดีอยู่นะ
ไม่ค่ะไม่ไม่เยอะ ใส่อีกนิดอีกนิดนึง
นี่ใส่อีกนิดนึง
เพราะว่าให้มันเป็นสี
นี่เลย
แบล็คพิงค์
โอเค มันจะเป็นสีประมาณนี้นะคะ ถ้าได้เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะเอาตัวนี้มาราดใส่ตรงนี้เลย ทุกคนดูอยู่คิดว่าตัวเองทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้พิมพ์มาว่าทำได้หน่อยนะคะ ราดลงไป โอ้ย
พอค่ะ
พี่ครีมน่าทานมาก ได้ไหมพี่นิดได้ไหม
สวยค่ะ
พี่นิดต้องมาถ่ายคลิป โอ้โหน่ากินมาก หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะตกแต่งแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่รูปหัวใจ วางลงไป สวยไหมเป็นนี้สวยไหม
สวยค่ะ
นี่ เราก็จะได้เค้กแบล็คพิงก์แล้ว เป็นไงคะ น่าทานสุดๆไปเลย อย่าลืมเอาไปทำตามกันนะคะ ซึ่งไม่ยากเลย วิธีการทำง่ายมากๆ แล้วก็ขั้นตอนไม่เยอะนะ ก่อนจากกันไปอันก็ขอฝากด้วย สำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์ของ Bake with Aun ตอนนี้เรามีทั้งสดแล้วก็ผ่อนนะคะ สำหรับคนที่อยากได้แบบอุปกรณ์แบบผ่อน ไม่มีบัตรเครดิต คุณก็สามารถที่จะผ่อนกับเราหรือออมกับเราก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตี สามจุดห้า ลิตร เจ็ด ลิตร แล้วก็เตาอบ หนึ่งร้อย ลิตรนะคะ สำหรับวันนี้ สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย